เรียนท่านประธานที่เคารพผมณัฐพงศ์ เปรมพูลสวัสดิ์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครประเวศสะพานสูงพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับวันนี้ผมเองขอมีส่วนร่วมครับในการที่จะอภิปรายนะครับในส่วนของการสนับสนุนนะครับในการแก้ไขนะครับในส่วนของร่างพรบนะครับในการคุ้มครองแรงงานฉบับของเพื่อนสมาชิกเครือข่ายแรงงานของพรรคก้าวไกลทั้งสองฉบับครับท่านประธาน ที่ผ่านมาท่านประธานต้องบอกว่าผมเองในฐานะของบุคคลที่เรียนจบในด้านผังเมืองมาก็มักที่จะได้รับคำถามนะครับจากรุ่นน้องหรือว่าหลายๆท่านนะครับว่าจบผังเมืองแล้วเนี่ยจะสามารถที่จะไปทำงานอะไรได้บ้างท่านประธานทีนี้ครับผมเองก็เลยขอใช้โอกาสนี้นะครับในการที่จะให้คำตอบนะครับว่าจบผังเมืองแล้วจะทำงานอะไรได้บ้างแล้วจะได้รับประโยชน์อะไรจากการแก้ไขพรบคุ้มครองแรงงานครั้งนี้ท่านประธาน เริ่มจากสไลด์แรกนะครับท่านประธานครับในส่วนของการจบผังเมืองมาแล้วทำงานอะไรท่านประธานก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการเรียนผังเมืองเนี่ยนะครับก็อาจจะมีงานที่หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของการที่เป็นนักผังเมืองโดยตรงก็ดีครับท่านประธานว่าเข้าไปทำงานในส่วนของกรมโยธาหรือว่าในส่วนของหน่วยงานต่างๆที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของผังเมืองนะครับหรือว่ายังมีในส่วนของ หน่วยงานอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องนะครับในส่วนของงานนโยบายอย่างเช่นสภาพัฒน์นะครับหรือว่าการแก้ไขปัญหาในส่วนของที่อยู่อาศัยอย่างการเคหะหรือว่าพอช.นะครับท่านประธานถ้าหากว่าบางท่านเนี่ยอาจจะชื่นชอบนะครับในส่วนของการที่จะไปทำในส่วนของงานวิชาการก็อาจจะอยากจะมาเป็นนักวิจัยในส่วนของสถาบันวิจัยเชิงนโยบายต่างๆหรือว่าเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ได้เช่นเดียวกันท่านประธานครับนอกจากนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยอาชีพเนี่ยก็อาจจะมีความหลากหลายมากๆท่านประธานตั้งแต่นักเขียนผู้เชี่ยวชาญต่างๆนานา content creator ต่างๆเยอะแยะมากมายหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ก็เช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนว่าอาจจะรวมไปถึงการเข้ามาทำงานการเมืองกับพรรคก้าวไกลหรือว่ากับพรรคการเมืองอื่นก็ได้ท่านประธานครับว่าการเป็นผู้ช่วยสสหรือว่าการมาทำงานเป็นผู้แทนในสมัยนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่งานที่เข้าถึงยากเหมือนสมัยก่อนแล้วขอสไลด์ถัดไปครับทีนี้นะครับผมเองเนี่ยก็ต้องบอกงี้ครับว่าในส่วนของงานถ้าหากว่าผมเองเนี่ยจะลงรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะเวลาไม่เพียงพอนะครับทีนี้เนี่ยผมเองก็จะต้องขอกรุ๊ปนะครับในส่วนของงานที่อาจจะมีความคล้ายคลึงกันเนี่ยออกมาเป็นงานทั้งหมด3ประเภทท่านประธานครับในที่นี้ก็เป็นการยกตัวอย่างในส่วนของงานตรงสายของนักผังเมืองนะครับในส่วนของงานก้อนแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นงานที่เรียกว่าเป็นนักผังเมืองที่มาทำงานราชการนะครับก็คือว่าการที่เราสามารถที่จะน้องๆที่สนใจนะสามารถที่จะเข้าไปเป็น นักผังเมืองในกรมโยธาธิการและผังเมืองหรือว่าท้องถิ่นที่สามารถที่จะจัดทำผังเมืองเองได้เนี่ยนะครับในส่วนของการที่จะเข้าไปไม่ว่าจะด้วยวิธีการในการสอบบรรจุเข้าไปก็ดีหรือว่าจะเป็นการที่เข้าไปโดยการสมัครเป็นลูกจ้างภาครัฐก็ดีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นการทำหน้าที่ในส่วนของการที่จะไปตรวจรับในต่างๆที่บริษัทที่ปรึกษาเนี่ยก็อาจจะมีการทำงานมาเราก็มีหน้าที่ในการควบคุมคุณภาพงานให้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นส่วนของงานราชการซึ่งแน่นอนว่าก็อาจจะมีการแบ่งออกมาเป็นข้าราชการเป็นพนักงานราชการหรือว่าลูกจ้างชั่วคราวต่างๆนะครับซึ่งขณะเดียวกันงานก้อนที่2เนี่ยก็เป็นส่วนของ การทำงานในภาคเอกชนท่านประธานครับในส่วนของนักผังเมืองที่ทำงานในภาคเอกชนเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปทำงานในบริษัท consult หรือว่าบริษัทที่ปรึกษานะครับก็คือการที่ทำงานในลักษณะที่ว่าเป็นการรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลทำรายงานต่างๆวิเคราะห์ต่างๆแล้วก็จัดทำรูปเล่มนำเสนอต่อกรมโยธาธิการและผังเมืองหรือว่าหน่วยงานอื่นๆครับท่านประธาน ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีงานอีกสายหนึ่งก็คือการที่เป็นนักผังเมืองในส่วนของการทำงานฟรีแลนซ์ก็มีนะประธานก็คือว่าอาจจะเป็นการทำงานในลักษณะที่คล้ายๆกับงานเอกชนเนี่ยแหละครับแต่ว่าเป็นการรับงานเองโดยตรงกับการที่ไปทำสัญญากับผู้ว่าจ้างโดยตรงไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ปรึกษาซึ่งอาจจะเป็นการทำสัญญาเป็นรายโครงการก็ดีก็ได้เช่นเดียวกันท่านประธานครับซึ่งแน่นอนว่าทั้ง3กลุ่มเนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันในแง่ของสิทธิที่ได้รับตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานในปัจจุบันนะครับก็คือว่าถ้าหากว่าเป็นในส่วนของลูกจ้างภาครัฐหรือว่าในส่วนของฟรีแลนซ์ในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่จะทำงานอิสระเนี่ยอาจจะปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานนะครับในขณะที่ในส่วนของพนักงานบริษัทเนี่ยก็จะได้รับการคุ้มครองในลักษณะหนึ่งนะครับก็คืออย่างเช่นว่ามีเรื่องของการลาพักร้อน6วันเป็นต้นนะครับทีนี้นะสไลด์สุดท้ายสไลด์ถัดไปนะครับ ทีนี้นอกจากนักผังเมืองเนี่ยผมเองก็อยากจะขยายให้กว้างขึ้นก็คือว่านอกจากนักผังเมืองแล้วเนี่ยก็อาจจะมีอาชีพอื่นๆเนี่ยเยอะแยะมากมายที่เราพบในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งแต่ละท่านเนี่ยก็อาจจะมีการทำงานเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับท่านประธานทีนี้เนี่ยจากการที่ผมแบ่งมาเป็น3ก้อนเมื่อสักครู่นี้ถามว่าคนแต่ละกลุ่มเนี่ยได้รับประโยชน์อย่างไรใช่ไหมครับก็คือว่าแน่นอนว่าในกลุ่มของลูกจ้างภาครัฐนะครับหรือว่ากลุ่มของฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยครับท่านประธานที่แต่เดิมเนี่ยไม่ได้รับการอยู่ภายใต้กฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับนี้นะครับแต่ว่าเมื่อมีการแก้ไขกฎหมายของเพื่อนสมาชิกจากพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับก็จะทำให้คน2กลุ่มนี้เนี่ยจะได้รับสิทธิการคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานทุกประการท่านประธานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเซ็นสัญญาว่าจ้างต่างๆให้มีความเป็นธรรมหรือว่าเรื่องของการที่ได้รับประกันภัยในการที่จะไปทำงานที่เสี่ยงภัยอย่างเช่นไรเดอร์ที่มีการขับรถต่างๆซึ่งเดี๋ยวทางสสสิริโรจน์เองก็น่าจะมาลงในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในส่วนนี้ก็จะเห็นว่าแต่ละอาชีพเนี่ยจะได้รับสิทธิในการคุ้มครองแรงงานเพิ่มมากขึ้นท่านประธานทีนี้เช่นเดียวกันในส่วนของงานเอกชนท่านประธานครับเจ้าหน้าที่พนักงานบริษัทหรือว่าพนักงานโรงงานในปัจจุบันเนี่ยซึ่งรวมถึงนักผังเมืองหรือว่าอาชีพอื่นๆที่เป็นมนุษย์เงินเดือนด้วยเนี่ยครับท่านประธานปัจจุบันเนี่ยที่เราได้รับการลาพักร้อน6วันแถมหลายครั้งเนี่ยสะสมไม่ได้ครับกลายเป็นว่าพอหมดเดือนธันวาปุ๊บกลายเป็นไม่มีคนทำงานเพราะทุกคนพยายามที่จะลาแล้วก็ให้ใช้สิทธิ์ให้มันครบเนื่องจากว่ามันไม่สามารถสะสมได้นะครับทีนี้เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้เป็นการที่จะลาพักร้อนขั้นต่ำ10วันและสะสมไปปีหน้าได้ด้วยท่านประธานครับนอกจากนี้นะฮะยังรวมถึงเรื่องของการที่พวกเขาเนี่ยจะได้รับสิทธิประโยชน์มากขึ้นในเรื่องของการที่จะได้รับ OT เนื่องจากว่าในส่วนของการกำหนดการทำงานชั่วโมงการทำงานเนี่ยจะมีการลดลงจากเดิมเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยคือ6วัน48ชั่วโมงนะครับของเราเป็น40ชั่วโมงเนี่ยจะเหลือ5วันนะครับซึ่งมากกว่านั้นเนี่ยก็ควรที่จะได้ค่าล่วงเวลา นะครับเช่นเดียวกันก็อาจจะมีเรื่องของการลาในส่วนของการไปดูแลผู้ป่วยหรือว่าห้องปั๊มนมแม่ต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่คิดว่าสุภาพสตรีแต่ละท่านเนี่ยก็น่าจะพบปัญหาแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นท่านประธานครับผมเองก็ คงจะต้องฝากท่านประธานนะครับผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการให้กฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยสามารถที่จะคุ้มครองแรงงานทุกกลุ่มได้จริงๆนะครับไม่ใช่เพียงแค่คนกลุ่มที่มีการอยู่ในบริษัทหรือว่าอยู่ในโรงงานเท่านั้นท่านประธานเนื่องจากว่าคนกลุ่มนี้ทุกๆคนเนี่ยได้รับผลกระทบจากเรื่องของกฎหมายคุ้มครองแรงงานมากๆแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยสิทธิในการคุ้มครองแรงงานอาจจะน้อยเกินไปสำหรับพวกเขาดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านครับเอาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งครับก็ช่วยกันสนับสนุนร่างแก้ไขพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับนี้ของเพื่อนสมาชิกจากพรรคก้าวไกลครับขอบคุณครับ